เพราะว่าเวลาเนี้ย มืดมาก แล้วตอนนี้ ก็ ประมาณเที่ยงคืนจะไปหาตีหนึ่งครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องบ้านหมอน Channel ครับ วันนี้บ้านหมอน Channel อาจจะมาแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเนี้ย มืดมาก แล้วตอนนี้ ก็ ประมาณเที่ยงคืนจะไปหาตีหนึ่งครับ วันนี้ มีภารกิจ กลางดึกครับ จะไปทำอะไร ที่ไหน คอยติดตามชมครับ เดี๋ยวรอ รอคุณยาย เตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ โอเคคุณยายพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นรถ ไปด้วยกันเลยครับ แม่ เอาอย่างแม่เอาอย่างแม่
อืม อืม นี่ล่ะ
มีอย่างไรแม่
ข้าวต้มขนม คำหมากคำพู
เนี่ย
อืม กับธูปเทียนกับน้ำ ไป
เอาไปทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ ไปที่วัดครับ
อืม มันนอนบ่อย
มาถึงวัดแล้วครับ แต่แม่จะเอาของพวกนี้ไปทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันครับ
นี่
นี่มีคนมา มีคนมาด้วย แล้วก็ผ่านไปครับ แล้วก็ผ่านไปครับไม่ได้แวะครับ แล้วไปที่วัด แล้วเขาแวะเข้าวัด
โอ้
อืม
จอดนี่เลยจอดนี่เลย
ตอนนี้บ่แม่
เออจอดนี้ละ
ตอนนี้อ่า
อืมอ่ะ นี่
มาก่อนเพื่อนเลย นี่คือสีเลย แม่พามาทำอะไร อันนี้ก็ยัง มีคนรุ่นใหม่ยังไม่รู้เรื่องนะครับ
ยายนี่ล่ะ
เดี๋ยวเราก็จะรู้กันว่าแม่พามาทำอะไร
ยายมองนี่ละกวน โอ้ย
แสงก็ไม่ค่อยมี
เด้อพ่ออีเมีย พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพ่อวิระที่เรา
อ่ะ
แม่สุพรรณ
อืม พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ย่าสุพรรณที่เราปู่ทนที่เรา
แม่ใหญ่ปิ่นพ่อใหญ่จันดำ
บรรพบุรุษของลูก
มาหาถึง
มาเด
มาเด้อ้
อมากินกับข้าวกับน้ำเด้อ
เอาเอาจุดธูปจุดเทียน
อ้าวแม่
กินไม่กินเด้อเวียดเอาของมาส่งมาตอดมาฝากแล้ว
แป๊บนึง
ก็มากิน เอาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เออ
มาเอาเด้ อพ่อวีระที่เรา
ญาติคนมาเอามาเอา
ปู่ทนที่เรา
อืม
ย่าสุพรรณที่เราบรรพบุรุษของลูก มารับเอาอาหารมากินข้าวกินน้ำเด้อ
อืม เอา
ตำบักหลาตำเอาแนวอยากแนวกินมาให้
มี อืม
เอาอัน แนวแซ่บแนวนัวมาให้
มี อืม
มีแต่แนวอยากแนวกินอันเป็นตาแซ่บเป็นตานัว
คำหมากคำพู
คำหมากคำพู มากินมาเอาเด้อพ่อเด้อพ่อวีระที่เรา
มา อืม
มาเด้อพ่อเด้อมากินให้มันอิ่มหนำสำราญเด้อพ่อเด้อ ให้เจ็บให้ปวดให้ไข้เด้อพ่อ
หาหยาดน้ำหาเพิ่น
มาเด้อพ่อเด้อมากินข้าวกินน้ำเด้อ ลูกเตรียมมาให้ ตั้มเตรียมมาให้
เฮ็ดแบบดวง
ให้พ่ออยู่เย็นเป็นสุขให้พ่อขึ้นโซนสวงสวรรค์เด้อกินแล้วแล้วก็ได้ ครับเรียบร้อยครับ
โอ้
แม่เมื่อกี้คือคือเฮ็ดอิหยังแม่
อืม มาส่งห่อข้าวน้อย
เขาเอิ้นอิหยัง ส่งห่อข้าวน้อย
เออ
บุญเดือนใดก่อเขาเอิ้นว่า
อย่า เออบุญเดือนเก้า
บุญ
ของบุญ
ครับ
บุญข้าวสาก
เสร็จสรรพ เรียบร้อย
เออบุญข้าวสากบุญ
อ่า อ่าเอา
ห่อข้าวน้อย
เขาเรียกว่า
บุญข้าวสาก
บุญบุญข้าวสากบุญห่อข้าวน้อยของประเพณีของคนอีสานครับเอากับข้าวกับน้ำมาให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับครับ เสร็จสรรพภารกิจแล้วครับจะกลับไปนอนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ้านหมอน Channel สวัสดีครับ